เปิดแล้วนะครับ เปิดให้ทายผลแล้วนะครับสำหรับคู่ที่2ระหว่างทีม Immortal กับ U Are Dead นะฮะ เปิดแล้วครับ โอเคนะ U Are Dead กับ Immortal ครับ Immortal นี่รองแชมป์เก่านะ3วีคที่ผ่านมาคู่ชิงชนะเลิศเป็น IG กับ Immortal IG กับ Immortal นะและผัดกันชนะคนละรอบและรอบนี้ครับ ตะกี้ไม่รู้ว่าใครชนะถ้าเป็น IG และรอบนี้ Immortal ชนะอีกเขาจะเจอกัน3ครั้งติด นัดชิงชนะเลิศ นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ U Are Dead เนี่ย แคปกระจุยอะนะฮะทีมเนี้ยไม่ต้องห่วง นะ เดี๋ยวขออนุญาตไปโพสต์ใน Facebook แป๊บนะครับใครที่เห็นแล้วรบกวนช่วยแชร์สักนิดนึงเนาะ นะฮะ ช่วยแชร์กันนิดนึงครับนะเพื่อนๆเขาจะได้มาทายผลทัน นะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์กันนิดนึงเนาะ จะได้มียอดวิวเยอะๆนะเขาจะได้ให้เราทายผลอีกนะถ้าเกิดยอดน้อยยอดคนดูน้อยนะครับ ทายผลอดทองนะก็จะหายไปนะทายผลไม่มีครับไม่ก็ไม่มีทองนะฮะ นะจ๊ะบอกไว้ก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตโพสต์ก่อนนะครับ ชูวาวีดูวาวีดูวาวีดูวาดู แชร์ที่หน้า Facebook ครับ นะ TGPL นะครับ facebook.com นะครับ /tgpl ฮะแล้วก็ TGPL 2 ครับ มันมี2ช่องนะ อันล่าสุดอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย แบบช่วยกันมาหากินนิดนึงนะครับพอมียอดแชร์ยอดคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวเขาก็จะให้เราทายผลกันต่อนะ ถ้ามันไม่มีครับเขาก็จะไม่ทายผลแล้วนะ เราก็จะไม่ได้ถ่ายฮะ แล้วก็จะไม่มีแหล่งขุดทองให้ครับแหล่งขุดทองเราก็จะหายไปนะฮะ โอเค ขอบคุณคุณปรีชาไก่จูนมูลด้วยครับคุณมาลัดนะที่ช่วยแชร์ให้นะ นี่ครับน่ารักมากครับแฟนคลับพันธุ์แท้ของเรานะฮะ พี่ไก่นี่อยู่กับเรามาตลอดนะแต่ว่าไม่ออกเสียงครับอยู่กับเงียบๆนะนั่งดูไปครับเล่นเกมไปเลี้ยงลูกไปครับนะ แล้วก็ไปลุ้นตอนท้ายรับทองฮะ นะสบายมากนะลูกยังเล็กอยู่นะฮะกำลังปั้นอยู่น้องขุนพลนะ อ่ะตอนนี้ครับ Your Dead เป็นอย่างไรบ้าง Your Dead สีส้มครับ Immortal สีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่า You Are Dead โดนไปแล้วครับทีหนึ่งสองคันแต่ Immortal โดนหนักกว่า KV5 ไปแล้วครับ มาลุสหรือชื่ออะไรอ่ะมาลาสมาลาเอส เอาเหอะปกติผมเรียกชื่อใครไม่เคยถูกอยู่แล้วนะ นะฮะ โอเคครับ <laughs> นะส่งข้อความมาทันทีนะฮะตามนั้นพี่ นะฝากด้วยครับนะ ขอสักชุดหนึ่งนะ <laughs> นะฮะ ไป โอเคครับตอนนี้นะสถานการณ์อย่างที่เห็นครับ You are dead ครับ You are dead พลิกกลับมาแล้วเป็น Immortal แล้วก็จบที่ You are dead ชนะครับบอกแล้วครับว่า You are dead เนี่ยครับเป็นทีมแคปครับ ทีมนี้แคปกระจุยฮะ นะ ใครที่ยังไม่ทายผลนะรีบไปทายผลเลยนะหมดเดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะครับเกมแรกเห็นมาแล้วนะ ว่าเป็นนั่นของ You are dead ใครที่บ่นว่าทายผลไม่ทันนะครับรีบไปทายนะเดี๋ยวไม่ทันมาเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนนะ ส่วนใครที่ยังไม่เอา10หลักมาให้ผมนะครับเอามาให้ผมด้วยนะเดี๋ยวจะโทรบอกว่าเปิดทายผลแล้วนะ <laughs> ถ่ายรูปต่อฟิเลนเซ่โอ้โห กำ เอาตามนี้นะเดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะใครชนะ เดี๋ยว ผมจะให้ รางวัลพิเศษครับ นะมาทานข้าวกับผมครับและให้โอกาสเลี้ยงข้าวผมด้วยนะ ใครที่ชนะครับจะได้รับสิทธิ์เลี้ยงข้าวผม1มื้อครับ โอเคเปล่า อะไรกันได้ฮะ